ไปดูเหตุวัยรุ่นนัดเคลียร์ปัญหาเรื่องผู้หญิงค่ะปรากฏว่าจบไม่ลงนะคะเหตุการณ์นี้จบลงด้วยการที่ชักปืนยิงคู่อริค่ะ นี่คือจุดที่เกิดเหตุที่ทางเข้าหมู่บ้านใกล้กับถนนกาญจนาภิเษกเขตบางขุนเทียนนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของคืนก่อนทางชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนทะเลาะกันแล้วก็มีการขว้างปาสิ่งของหลังจากนั้นเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดค่ะคนในบ้านเนี่ยต้องนอนหมอบลงกลัวจะถูกลุกหลง ขณะที่ชาวบ้านอีกคนนึงบอกว่าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นก็มีเสียงคล้ายวัตถุระเบิดดังขึ้นแล้วก็มีเสียงปืนตามมาอีกหลายนัด ในทางคดีทางผู้กำกับการสน.เทียนทะเลพันตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์ บอกว่าตอนนี้ทราบกลุ่มที่ใช้อาวุธปืนยิงจนคู่อริเสียชีวิตนะคะ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีปัญหาบาดหมางเรื่องผู้หญิงกันมาก่อนแล้วก็มีการท้าทายกันในโซเชียลมีเดียวันเกิดเหตุค่ะก็นัดมาเคลียร์ปัญหากันฝั่งผู้ตายก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแต่ไม่ทราบว่าคู่อริเนี่ยมีอาวุธมาด้วย สุดท้ายแล้วเคลียร์ไม่ลงตัวนะคะก็ถูกยิงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและและได้รับบาดเจ็บ ล่าสุดนะคะตอนสองทุ่มที่ผ่านมาทางตำรวจบอกว่าไปจับกุมตัวนายทรงกลดหรือว่าก๊อกมุกจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปี นี่เป็นหนึ่งในสองของผู้ก่อเหตุก่อนหน้านี้ในช่วงบ่ายค่ะจับมาได้แล้วหนึ่งก็คือนายบุญมามุกจันทร์ทรงกลดเนี่ยบอกว่าร่วมกันก่อเหตุเพราะว่ากลดแค้นแทนพี่ชายก็คือธนกรหรือว่าเกมมุกจันทร์ผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่ไปถูกคู่กรณีค่ะคุกคามใน เฟซบุ๊ก แล้วก่อนหน้านี้ก็ยกพวกมาใช้ก้อนหินปาใส่รถส่วนตัวแล้วตัวเขาก็เคยถูกกลุ่มคู่อริทำร้ายร่างกาย ผู้บาดเจ็บทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้นะคะสามรายด้วยกันค่ะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งนะคะก็คือนายจาตุรงค์พิมพ์ประเสริฐอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ค่ะ